เหนียวนี่ลาบเหนียวเนาะโอ้โห
อืม
ตำเครื่องอย่างดี
ใส่มะแขวนป่ะเนี่ย
บอก
บ่บ่ใส่พี่แหลมไว้เตี้ยบ่
อ๋อมาใส่
คั่วเครื่อง
ย่านไอ้เตี้ยบ่กิน
อื
ข่าตะไคร้
มนี่พี่น้องอืม
เตี้ยมันกินอยู่บ่ล่ะ
เครื่องกิน
กินคือเก้าหันแล้วนี่
กินหรอก
เตี้ยบ่กินสิ
ลาบแล้วก็
ต้ม
ต้ม
ต้มเนาะโอ้นี่ครับต้ม
ต้มใส่เปาะใส่แปะนะ
ต้มใส่เพาะนี่อึ่งเปาะนี่นี่พี่น้องนี่
อืม นี่ใส่ไปนี่เลยนี่ใส่เปาะแบบนี้นี่
อืม
นี่ใส่เปาะใส่เปาะต้มใส่เปาะ
อื ม แล้วก็ นี่ก็เป็น
ต้ม
ตำตะไคร้อืม
เมี่ยงกล้วย
มามาแซ่บๆตำตะไคร้คุณกินกับ อันนั้นเนาะ กล้วยเนาะ เดี๋ยวจำสุกอุ้ย test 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 ก่อน ไอ้เดี๋ยวจำสุก test ก่อนพี่น้องเมี่ยงตะไคร้บ้านเฮานั่นแหละครับผม อืม เนี่ย มีปลาร้าตอนนำ ตำตะไคร้ เมนู แกงง่วง อืม สุดยอดเลยอืม
อร่อยเนาะ มันแซ่บเนาะพี่ตุ๊กเนาะ อร่อย
อืม เอาเลยนี่ ลาบเนื้อครับมันเองก็ไม่ยากจับสายเนื้อเนาะ
อืมไปเลยเออ
มามา
มันห้อน
เครื่องเคียง เยียบเลยพี่น้องนี่ อืม ลาบเนื้อ
ลาบเหนียวอร่อย
อืมเจริญอาหาร อืม
ตำกล้วยวะเนี่ย
อืม
ตำตะไคร้เมี่ยงกล้วย
ทำตะไคร้เมียงเมียงตะไคร้อืม อันนี้ ต้ม อึ่งป๊อก
แล้วไปซื้อผักจากไหนยายเพียนน่ะเหรอยายเพียนผักหมด
อืม
ขายดีผักหมดแกเอาลงไปเยอะพอไหน
ลำลำเอาครับผม อืม
เอาลงเยอะ
ทำเมียงตะไคร้ อืม ยอด
กินกินแล้ว เออ
ผัดจัดลาบ
เออ
อืมลาบเหนียว
แล้วนี่เลิกแล้วกะ สอนนะ
อืม ยอด
เต็มว่ะ เล่นยัง
น้องเย้มันเล่นของเล่น
อ๋อเล่นของเล่นมันมาสนใจ
อ่า
โอเคครับผม